สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะ เราจะมาทำเทียนหอมกันค่ะทุกคน เดี๋ยวเราไปดูอุปกรณ์กันเลย แล้วก็ไปดูวิธีทำกันเลยค่ะว่ามีอะไรกันบ้างเนาะ เดี๋ยวเรามาดูอุปกรณ์กันเลยค่ะ 1. เตาแก๊ส 2. หม้อ ใส่น้ำประมาณนี้ แล้วแต่หม้อแต่ละคนนะคะ 4. ไขเทียน แว็กอะไรก็ได้ ซอยแว็กก็ได้ 5. กลิ่นสังเคราะห์เฉพาะทำเทียนโดยเฉพาะนะจ๊ะ 6. แก้วหรือว่าภาชนะที่เราจะเอามาใส่เทียนหอม 7. ไส้เทียนนะคะ 8. ดรอปเปอร์ 9. ของตกแต่งต่างๆ ไปทำเทียนกัน ขั้นแรกจุดไฟต้มน้ำกันก่อนค่ะ ใช้ไฟกลางไฟแรงเลยก็ได้นะทุกคนให้น้ำมันเดือดเร็วๆ เอาละค่ะในตอนนี้นะคะ เทียนหอมเราไม่ใช่น้ำเราเดือดแล้วนะคะ ทุกคนเราก็จะใส่ไขเทียนลงไปเลย นกอุมลุมมารายงานสถานการณ์แบบใกล้ชิดเลยนะครับ ตอนนี้น้องเทียนไขละลายแล้วครับ ละลายเร็วมากเลยครับ ร้อนตูดผมจังเลย อันนี้มันก็เย็นลงสักพักแล้วนะทุกคนเดี๋ยวเราจะเอากลิ่นใส่ลงไปกันเลยค่ะ อู้เต็มหลอดเลยเหรอเจ๊ใจเย็นประมาณนี้นะคะ ให้มันหอมๆนะทุกคน แล้วเราก็เอาไส้เทียนมาจุ่มเลยนะทุกคน อันนี้น้ำมันยังร้อนอยู่ก็ใช้อันนี้ล้างเลยนะคะทุกคน การล้างไขเทียนออกจากไอภาชนะเราเนี่ยก็คือต้องใช้น้ำร้อนนะคะ ไม่งั้นมันจะไม่ออก แล้วก็ไม่ต้องใช้น้ำทุกคนใช้สไลด์บีบแล้วก็ล้างเลย อันนี้ต้องบอกก่อนนะว่าถ้าล้างมันจะไม่ออกนะทุกคนมันจะเป็นไข่ติดอยู่แบบนี้นะคะ เดี๋ยวเราจะมาโรยหน้าด้วยอันนี้เขาเรียกว่า glitter ค่ะ อันนี้มันเริ่มแบบได้ที่แล้วเราก็เลยจะโรยนะคะทุกคนเอาเปิดยังไงปะเปิดยังไง สำหรับคลิปในวันนี้ก็ต้องจบแต่เพียงเท่านี้นะคะ ทุกคนถ้ามีคำถามหรือมีอะไรมาพูดคุยกันก็อย่าลืมเขียนคอมเมนต์มาบอกด้วยนะคะ อย่าลืมกดไลค์ให้เราด้วยนะ ขอบคุณค่ะ